ไปาลยไปเลยไลเลยยไปเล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 ยไปลยไปเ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 ลยไลยไปเลยเลยไยไปเยไปเลยไปเลยไปเนี่ แต่ละสองขวดใหญแน่นยังไงลองยืดดูเป็นปันี่ไม่ไม่ตาเป็นยังเป็นยงไปเลยกม่ยังไม่หางฮัลโหล 예, 맞네. 비타이펑 같